กองการศึกษาจัดการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกโครงการ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องทำงานปลัดเทศบาลนครแม่สอด สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการพิจารณา คัดเลือกโครงการเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนา การจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัด รักษาราชการรองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยนายพีระวงหมอ ผู้อำนวยการกองการศึกษานำเจ้าหน้าที่กองการศึกษาเข้าร่วมประชุม คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกโครงการ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น มีวาระการประชุมประกอบไปด้วย การแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกโครงการเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในการพัฒนาจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นการพัฒนาท้องถิ่น และค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนการสอน การบริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสถานศึกษาพอเพียง สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด แนวทางหลักเกณฑ์เบื้องต้นในการพิจารณาโครงการ พัฒนาการจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น แนวทางการตั้งหลักเกณฑ์เบื้องต้นในการพิจารณา โครงการการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนการสอนการบริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยสรุปจำนวนโครงการ การจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น หก โรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอด และสรุปจำนวนโครงการจัดกระบวนการเรียนการสอน การบริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงสู่ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสองโรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วและโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส